ครับวันนี้เติมตู้ปันสุขเนาะ ให้เจ้าปีชา เหมือนกับ การให้แบ่งปันได้ซื้อกินซื้ออยู่อาศัยวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่14ครับวันนี้ครับ
เดือน
เดือน
พูดแรงๆจะได้
เมษายนครับ14 เมษายน ตรงวันอาทิตย์ครับวันนี้ครับแล้วก็พ.ศ. 2565ครับวันนี้ครับ
ตู้ปันสุขอ่ะ ไปเอา เท่าใดนะ
100 บาทครับ
100 บาทเนาะ แบ่งให้แบ่งปันอ่ะวันทำบุญวันนี้เนาะ เหมือนได้รับเหมือนได้ทำบุญ เองอะเนาะ ใต้ร่มพระบารมี เห็นไหว้ธงนี้ดินี่ธง อะไรนี่
นี่ก็เอาหน้าก็มาติดใหม่เอาเนี่ยครับ
ติดใหม่ ประดับซอย
ไม่ใช่พศใหม่เนี่ยครับ
พปลนี่ธงในหลวงเปิ้น รัชกาลที่9นะ ต้องเคารพศรัทธานี่เราเป็น พระสงฆ์นิกรของเปิ้นอ่ะไหว้ฮะอ่ะ กะไหว้สาธุ นะ อยู่ที่ไหนเราต้องเคารพเนาะเคารพเปิ้น เนี่ยเราเป็นพระสงฆ์นิกรของ องค์ในหลวงท่าน นะ ไปโชคดีเอาน้ำไป